ส่งท้ายงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉลอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สภากาชาดไทย ร่วมใจสร้างสุขเพื่อปวงชน โดยร้านค้ามหาวิทยาลัยสยาม ได้ทำการออกฉลากบำรุงกาชาด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรางวัลดังนี้ รางวัลที่ ห้า พัดลมตั้งโต๊ะ จำนวน สิบ รางวัล รางวัลที่ สี่ ทีวีสีซัมซุง สามสิบสอง นิ้ว จำนวน สอง รางวัล รางวัลที่ สาม New iPad จำนวน สอง รางวัล รางวัลที่ สอง iPhone ห้า จำนวน หนึ่ง รางวัล และรางวัลที่ หนึ่ง รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า จำนวน หนึ่ง รางวัล โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบฉลากรางวัลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สยาม ดอท อี ดี ยู และ Facebook ของมหาวิทยาลัยสยาม